ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ปานค่ะ
พี่อายค่ะ วันนี้พวกพี่สองคนมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับระบบแบบการผลิตแบบทันเวลามาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
ซึ่งเป็นตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนั่นเองค่ะ ด้วยเทคนิคที่ไม่ก่อให้เกิดความสูญเปล่านั่นเอง
อีกทางนะคะ ระบบการผลิตแบบทันเวลานะคะ จะมุ่งเน้นในการผลิตในสิ่งที่ต้องการตามเวลาที่ต้องการ แล้วก็ปริมาณที่ต้องการนั่นเองค่ะ
ถ้าน้องๆอยากรู้จักการระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีแล้วแล้วก็ งั้นเราไปดูกันเลย
การผลิตแบบทันเวลาพอดีหรือ Just in Time หรือเรียกย่อๆว่า จิต เป็นวิธีการผลิตอย่างหนึ่งของบริษัทโตโยต้าที่ใช้หลักการผลิตสินค้าโดยยึดหลักการผลิตและจัดหาเฉพาะสิ่งที่ต้องการในเวลาที่ต้องการตามปริมาณที่ต้องการเท่านั้น ซึ่งระบบการผลิตแบบทันเวลานี้จะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของระบบการผลิตแบบลีนเลยก็ว่าได้นะคะ เนื่องจากเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับทุกแง่มุมของการผลิตสินค้า ตั้งแต่การจัดหา การรับเหมาช่วง การกระจายสินค้า อีกทั้งยังช่วยลดความสูญเปล่าในการผลิตหรือ waste ออกจากกระบวนการผลิตด้วยค่ะ และเพื่อให้เราสามารถผลิตสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้นั้น ก็ต้องใช้เทคนิคต่างๆ ที่ประกอบกันเพื่อให้เกิดระบบการผลิตแบบทันเวลา ซึ่งองค์ประกอบสำคัญเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วย ระบบการผลิตแบบดึงหรือ Pull System Cycle Time and Takt Time และกระบวนการปรับปรุงการไหลหรือ Continuous Flow นั่นเองค่ะ เรามาลองจำลองระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีแบบง่ายๆกันดีกว่าค่ะ เพื่อให้สามารถเห็นภาพได้ง่ายว่าทำไมสามตัวนี้ถึงเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อระบบการผลิตแบบ Just in Time ก่อนอื่นเรามาดูข้อแตกต่างของระบบการผลิตแบบผลักกับระบบการผลิตแบบดึงกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เริ่มที่ตัวแรก การผลิตแบบผลักหรือ Push System เป็นการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนหรือวัตถุจากจุดปฏิบัติการต้นทางไปยังจุดปฏิบัติการปลายทาง ซึ่งการจะผลิตหรือว่าจัดหาสินค้าเนี่ยนะคะ จะต้องอาศัยการพยากรณ์ความต้องการสินค้าของลูกค้า แล้วก็ผลิตเก็บไว้ โดยสถานีงานแรกจะผลิตแล้วก็ส่งไปยังสถานีงานถัดไป ในรูปแบบการผลิตเพื่อเติมสต็อกหรือ Make to Stock ซึ่งเป็นหลักปรัชญาของระบบการผลิตแบบผู้ผลิตเป็นผู้กำหนดหรือ Product Out จะส่งผลให้เกิดการผลิตมากเกินไปหรือ Over Production ซึ่งเป็นหนึ่งในความสูญเปล่าที่จะก่อให้เกิดความสูญเปล่าตัวอื่นตามมานั่นเองค่ะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าระบบการผลิตแบบผลักเป็นยังไง เรามาลองดูที่โรงงาน เอ็กซ์ วาย แซด กันดีกว่าค่ะ ที่มีแผนก A B C และ D ซึ่งแผนก A ก็จะมีแผนกย่อย เอ หนึ่ง ที่จะต้องผลิตชิ้นส่วนแล้วส่งมาที่แผนก A ซึ่งแผนก A B C จะผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ส่งไปที่แผนก D เพื่อประกอบนั่นเอง ถ้าหากความต้องการของสินค้าของลูกค้าที่ถูกพยากรณ์มาคือ ห้าพัน ชิ้น ในวันที่ ห้า ของทุกเดือน ถ้าหากความสามารถในการผลิตของกระบวนการ A และ เอ หนึ่ง คือ หนึ่ง วัน แผนก B และ C คือ สอง วัน และแผนก D คือ สาม วัน ถ้าเป็นระบบการผลิตแบบผลักนะคะ โรงงานจะเริ่มทำการผลิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พร้อมกันทุกแผนก แผนก เอ หนึ่ง และแผนก A นะคะ จะเริ่มผลิตเสร็จตามจำนวนที่พยากรณ์ไว้เป็นอันดับแรกๆ แต่ก็จะผลิตต่อแล้วก็ส่งออกไปที่แผนก D เรื่อยๆ เนื่องจากเป็นการผลิตให้เกิดความคุ้มค่าในการดำเนินการนั่นเองค่ะ ส่วนแผนก B และแผนก C จะเริ่มผลิตต่อไปเรื่อยๆจนครบจำนวนเหมือนกัน แล้วจะเป็นการผลิตและส่งไปที่แผนก D ซึ่งการผลิตแล้วส่งออกของแผนก เอ หนึ่ง แผนก A แผนก B และแผนก C เนี่ยนะคะ จะทำให้เกิด Work in Process ที่กองพะเนินจนเกิดความเกะกะที่แผนก B จนในที่สุดอาจจะต้องส่งไปเก็บไว้ที่คลังสินค้า ซึ่งเป็นการเพิ่มปริมาณในการสต็อกสินค้าโดยไม่จำเป็น อีกทั้งยังเป็นการผลิตเกินความต้องการในปริมาณมากๆ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการผลิตแต่ละรอบ ซึ่งนั่นเป็นการเพิ่มปริมาณการสต็อกสินค้าโดยไม่จำเป็น และเป็นการสร้างความสูญเปล่าโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ในขณะที่ระบบการผลิตแบบดึงหรือ Pull System เป็นการผลิตตามคำสั่งซื้อจริงๆที่ได้รับจากลูกค้าภายนอกหรือ External Customer โดยคำสั่งซื้อจะเริ่มสั่งผลิตที่จุดปฏิบัติการที่อยู่ปลายทาง ส่งคำเรียกวัตถุดิบไปยังกระบวนการก่อนหน้า หรือกระบวนการที่อยู่ต้นน้ำนั่นเองค่ะ แล้วแต่ละกระบวนการก็จะเริ่มวางแผนการผลิตของตัวเองว่าจะต้องผลิตในเวลาเท่าไหร่ เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้นั่นเองค่ะ โดยสัญญาณจะถูกส่งย้อนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดปฏิบัติการต้นทาง ซึ่งเป็นการผลิตแบบตามคำสั่งหรือ Make to Order ตามหลักปรัชญาของลูกค้าเป็นผู้กำหนดหรือ Market In นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของโรงงาน เอ็กซ์ วาย แซด ในการจัดทำระบบการผลิตแบบดึงดีกว่าค่ะ ซึ่งโรงงาน เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ยนะคะได้รับคำสั่งผลิตมาจากลูกค้า C ที่มีแผนกผลิตเป็น A B C และ D โดยแผนก A จะมีแผนกย่อยก็คือ เอ หนึ่ง ที่จะต้องผลิตชิ้นส่วนแล้วส่งมาที่แผนก A ซึ่งแผนก A B C จะผลิตชิ้นส่วนส่งไปที่แผนก D เพื่อประกอบนั่นเอง โดยความต้องการของลูกค้าคือ ห้าพัน ชิ้น ส่งในวันที่ หก ของเดือน และความสามารถในการผลิตสินค้าของแผนก A และแผนก เอ หนึ่ง คือ หนึ่ง วัน แผนก B และแผนก C คือ สอง วัน และแผนก D คือ สาม วัน ซึ่งแต่ละแผนกใช้เวลาในการผลิตจำนวนสินค้า ห้าพัน ชิ้นไม่เท่ากัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการผลิตของแต่ละแผนกที่ยังไม่ถึงรอบเวลาในการผลิต อาจจะต้องทำการผลิตอย่างอื่นก่อน โดยแผนก D นั้นจะเริ่มผลิตในวันที่ สาม และสินค้าของทุกแผนกจะต้องถูกดึงเข้ามาในเย็นวันที่ สอง และเพื่อให้แผนก B สามารถผลิตสินค้าในวันที่ สาม ได้ ดังนั้นแผนก B และแผนก C ที่ใช้เวลาในการผลิต สอง วัน จะต้องเริ่มผลิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เพื่อให้เสร็จในเย็นวันที่ สอง นั่นเอง ส่วนแผนก เอ หนึ่ง จะเริ่มผลิตในวันที่ หนึ่ง เพื่อให้ส่งสินค้าไปยังแผนก A ในช่วงเย็นได้ และแผนก A ก็จะเริ่มผลิตในวันที่ สอง แล้วก็ส่งสินค้าไปให้แผนก D ในช่วงเย็นของวันที่ สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาของวันที่ หนึ่ง แผนก A ไม่ได้ผลิตชิ้นส่วนล็อตนั้น อาจจะต้องทำการผลิตชิ้นส่วนรุ่นอื่นก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการว่างงาน ส่วนแผนกที่ผลิตเสร็จแล้วอย่าง เอ หนึ่ง ก็จะเริ่มทำการผลิตชิ้นส่วนอย่างอื่นทันที ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าแต่ละแผนกนั้นมีการสต็อกสินค้าระหว่างผลิตนั้นน้อยมาก เนื่องจากผลิตเสร็จได้ตามเวลาที่ลูกค้าต้องการแบบพอดี นั่นทำให้เราไม่ต้องผลิตสินค้าในปริมาณมากๆ เพื่อให้คุ้มค่าในการดำเนินการในแต่ละล็อตการผลิตนั่นเองค่ะ ซึ่งค่า Cycle Time และ Takt Time จะทำให้เราสามารถวางแผนในการผลิตของตัวเอง และสามารถส่งสินค้าได้แบบทันเวลาพอดีค่ะ โดย Cycle Time ก็คือรอบเวลาที่เราใช้ในการผลิตต่อหนึ่งกระบวนการ ว่าในแต่ละกระบวนการนั้น เราจะต้องใช้เวลาในการผลิตของเราเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับอัตราการผลิตที่ลูกค้าต้องการหรือ Takt Time นั่นเองค่ะ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ถ้าหากโรงงาน เอ็กซ์ วาย แซด ที่มีแผนกการผลิตเป็น A B C และ D โดยแผนก A จะมีแผนกย่อย เอ หนึ่ง ที่จะต้องผลิตชิ้นส่วนแล้วส่งมาที่แผนก A ซึ่งแผนก A B C และ D จะต้องผลิตแล้วก็ส่งชิ้นส่วนไปยังแผนก D เพื่อประกอบ โดยความต้องการของลูกค้าคือ ห้าพัน ชิ้น ส่งในวันที่ หก ของเดือน ถ้าหากความสามารถในการผลิตของกระบวนการในโรงงาน เอ็กซ์ วาย แซด คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาทีต่อวัน โดยแผนก B C และ D ใช้เวลาในการ set up เครื่องคือ สิบ นาที เรามาลองคำนวณค่า Cycle Time แล้วก็ Takt Time ของแต่ละแผนก เพื่อให้สามารถดึงสินค้าได้แบบทันเวลาพอดีกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่แผนก เอ หนึ่ง นะคะ ค่า Takt Time เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นาทีหารด้วย ห้าพัน ชิ้น จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น และค่า Cycle Time ของแผนก เอ หนึ่ง คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาทีหารด้วย ห้าพัน ชิ้น ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลาพอดีเลย แผนกถัดมาก็คือแผนก A โดยค่า Takt Time ของแผนก A คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น ค่า Cycle Time ของแผนก A คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหก นาทีต่อชิ้น ซึ่งแผนกนี้ก็สามารถผลิตสินค้าได้ทันเวลาพอดีเหมือนกันค่ะ หรือจะเรียกว่าตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แบบทันเวลาก็ได้ ต่อไปคือแผนก B ค่า Takt Time ของแผนก B คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาทีลบด้วย สิบ นาทีของค่า Setup เครื่อง หาร ห้าพัน ชิ้น จะก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ นาทีต่อชิ้น ค่า Cycle Time คือ สี่ร้อยแปดสิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น แผนก C ค่า Takt Time คือ สี่ร้อยแปดสิบ ลบด้วยค่า Setup Time สิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ นาทีต่อชิ้น ค่า Cycle Time ของแผนก C ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นาทีหารด้วย ห้าพัน ชิ้น ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น แผนก D มีค่า Takt Time เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นาที ลบด้วยค่า Setup Time สิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ นาทีต่อชิ้น ค่า Cycle Time เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นาที หารด้วย ห้าพัน ชิ้น เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นาทีต่อชิ้น แผนก B แผนก C และแผนก D นั้นไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลา
จึงต้องทำการปรับลด Cycle Time ลง หรือการแบ่งภาระงานให้กับแผนกอื่น
เช่น การเพิ่มพนักงานการปฏิบัติการ หรือปรับลดเวลาในการทำงานที่ไม่สร้างมูลค่าออก โดยการใช้เทคนิคการปรับสมดุลงาน ยามาซุมิชาร์ต หรือ Line Balance ก็ได้ค่ะ ดังนั้น ความสามารถในการดึงสินค้าของระบบการผลิตแบบดึง ก็จะสามารถทำได้ตามรูปต่อไปนี้เลย เพื่อให้ระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น เราจะต้องมีป้ายคัมบัง เป็นตัวส่งสัญญาณ ซึ่งเป็นตัวกำหนดปริมาณในการผลิตในทุกๆกระบวนการ ซึ่งจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับวัตถุดิบในทุกๆกระบวนการ เปรียบเสมือนตัวประสานงานหรือตัวสื่อสารระหว่างหน่วยงานของกระบวนการนั่นเองค่ะ โดยเราจะเปรียบคัมบังเหมือนตั๋วเงินที่ใช้แลกสินค้าของแต่ละแผนก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาเงินไปจ่ายตามจำนวนสินค้าที่เราต้องการ เราก็จะไม่ได้ของออกมา ดังนั้นคัมบังก็จะเป็นตัวที่ระบุสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ยื่นให้กับกระบวนการก่อนหน้าเพื่อแลกชิ้นส่วนกลับมานั่นเองค่ะ โดยแผนกปลายทางนะคะ จะเป็นคนส่งคัมบังไปให้กับแผนกการผลิตก่อนหน้าเพื่อผลิตสินค้าในปริมาณที่ต้องการ แล้วก็ส่งกลับมาในวันที่ต้องการนั่นเองค่ะ พอมีคัมบังเข้ามานะคะ จะทำให้แต่ละแผนกนั้นสื่อสารกันด้วยกระดาษ และเข้าใจกันง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และพอมีคำสั่งผลิตจำนวนมากๆ ซึ่งปริมาณคัมบังก็จำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทีนี้การที่จะทำให้เราสามารถส่งคัมบังไปยังแผนกที่ต้องการโดยที่ไม่สับสนนั้น เราจึงมีกฎของคัมบัง แล้วก็ประเภทของคัมบังนั่นเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใด การที่จะทำให้คัมบังไหลได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงต้องทำการปรับปรุงให้มีกระบวนการไหลอย่างต่อเนื่องหรือ continuous flow ซึ่งจะเป็นวิธีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมุ่งเน้นให้เกิดการหยุดชะงักของกระบวนการน้อยที่สุด ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องระบุกระบวนการในปัจจุบันก่อนว่า แต่ละกระบวนการนั้นมีการไหลของวัตถุดิบไหลผ่านระบบที่ใช้อยู่ จากตรงไหนไปตรงไหนและจบลงที่ตรงไหนก่อน เมื่อทราบกระบวนการไหลของชิ้นงานแล้ว ต่อมาคือการจัดวางอุปกรณ์หรือเครื่องจักรรวมไว้ตามลำดับ โดยเปลี่ยนจากการวางผังแบบ Product Layout เปลี่ยนไปเป็น Process Layout โดยการนำอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมาวางรวมกันตามลำดับกระบวนการ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่า เวลาที่ใช้ในการขนส่งระหว่างจุดของปฏิบัติการนั้นสั้นลงอย่างมาก นอกจากจะลดระยะเวลาในการขนส่งแล้ว ยังจะทำให้การขนส่งนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นและไม่สับสนกันอีกด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการออกแบบเซลล์การผลิต เพื่อให้สามารถผลิตได้อย่างราบรื่นมากขึ้น และใช้พนักงานในการผลิตน้อยที่สุด โดยทั่วไปนะคะที่มักเห็นกันบ่อยๆก็คือเซลล์รูปตัว U ซึ่งเป็นการจัดวางผัง โดยการให้กระบวนการผลิตสุดท้ายอยู่ใกล้กับขั้นตอนแรกมากที่สุด ดังนั้นพนักงานก็จะได้ไม่ต้องเดินไกล เพื่อไปเริ่มต้นการผลิตใหม่ อีกทั้งการจัดเซลล์แบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดการผลิตแบบล็อตเล็กๆ หรือ small lot production เพื่อเป็นการบีบให้เกิดกระบวนการไหลแบบทีละชิ้นหรือ one piece flow หรือการผลิตที่ถูกสร้างขึ้นในลักษณะลูกโซ่ โดยที่แต่ละคนจะมีสมดุลของงานเทียบกับซัพพลายเออร์และลูกค้า และจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการไหลอย่างต่อเนื่อง โดยหลักการผลิตก็คือย้ายหนึ่งชิ้นผลิตหนึ่งชิ้น โดยจะทำให้เกิดกระบวนการที่ผลิตสิ่งที่ต้องการในเวลาที่ต้องการและปริมาณที่ต้องการจริงๆเท่านั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีนั่นเอง
โดยระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดีเนี่ยนะคะ จะใช้ระบบการผลิตแบบดึงในการดึงชิ้นส่วนจากแผนกก่อนหน้า โดยมี คำบังเป็นตัวคำสั่งผลิตและเชื่อมกระบวนการของแต่ละกระบวนการเอาไว้ด้วยกันนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็จะสามารถช่วยให้เราดึงชิ้นส่วนในปริมาณที่ต้องการและเวลาที่ต้องการได้นั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังจะมีค่า cycle time ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ความสามารถในกระบวนการผลิตของแต่ละกระบวนการ เพื่อให้สามารถวางแผนในการผลิต ให้สามารถผลิตได้ทันเวลาพอดีนั่นเองค่ะ
และยังมีการปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นแบบการไหลแบบต่อเนื่อง เพื่อที่จะช่วยให้การผลิตนั้นมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งการปรับปรุงกระบวนการไหลจะทำให้เกิดการไหลแบบทีละชิ้น ซึ่งเป็นการบีบบังคับให้เกิดการตรวจสอบภายในกระบวนการและลดการหยุดชะงักภายในกระบวนการนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้เกิด กระบวนการผลิตแบบทันเวลาพอดีนั่นเองค่ะ
และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย